คุณเคยรู้สึกว่า โลกทั้งใบกำลังเคลื่อนไหวช้าเกินไปสำหรับคุณไหมคะ ความอดทนกำลังจะหมดลง เมื่อเจอรถติดหนัก อินเทอร์เน็ตโหลดช้า หรือเมื่อความสำเร็จในความฝัน ดูเหมือนจะอยู่ไกลเกินเอื้อม การเป็นคนมีความอดทนมากขึ้น ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องทนทุกข์ทรมานอย่างเงียบๆ แต่มันหมายถึงการที่เราสามารถจัดการกับความรู้สึกไม่สบายใจ ที่มาพร้อมกับการรอคอย ความล่าช้า และความยากลำบากได้อย่างมีสติ ความอดทน patience และความเพียร perseverance คือกล้ามเนื้อทางจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุด มันช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด หลีกเลี่ยงการกระทำที่หุนหันพลันแล่น และที่สำคัญที่สุดคือทำให้เราไม่ยอมแพ้ต่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คลิปนี้จะพาไปเจาะลึกถึงหลักการที่ใช้งานได้จริงจากจิตวิทยา เพื่อสร้างระบบ 4 เสาหลักที่ทรงพลัง ในการพัฒนาความอดทนและความเพียร ให้คุณเปลี่ยนจากการเป็นทาสของความเร่งรีบ มาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวลาและกระบวนการของตัวเองค่ะ เสาหลักที่ 1 การจัดการความคิดที่เร่งรีบ Managing the impatient mindset ความอดทนเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจความคิดที่ขับเคลื่อนความต้องการให้ทุกอย่างเกิดขึ้นทันที เสียงในหัวที่ต้องการความเร็วเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุด 1.1 กับดักของความต้องการความพึงพอใจทันที The instant gratification demand เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างสามารถเข้าถึงได้ทันทีผ่านหน้าจอ อาหาร บันเทิง ข้อมูล ทำให้สมองของเราถูกฝึกให้คาดหวังผลตอบแทนทันที เมื่อความจริงของชีวิต เช่นการสร้างทักษะ การสร้างความสัมพันธ์ การลดน้ำหนัก ไม่เป็นไปตามความคาดหวังนี้ เราจึงเกิดความหงุดหงิดอย่างรุนแรง การตระหนักรู้ จงยอมรับว่าชีวิตจริงไม่ได้ดำเนินไปเหมือนแอปพลิเคชัน การเติบโตที่แท้จริงต้องใช้เวลา และความพยายามที่ไม่เร่งรีบ 1.2 เสียงในหัว ความไม่ยืดหยุ่นต่อความไม่แน่นอน Intolerance of uncertainty IU คนที่ไม่ค่อยมีความอดทนมักจะรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรง เมื่อต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของเวลา เราต้องการรู้ว่าเมื่อไหร่และอย่างไรที่จะสำเร็จ และการไม่รู้ทำให้เราวิตกกังวลจนต้องรีบลงมือทำแบบผิดพลาดหรือยอมแพ้ไปเลย คำพูดหลัก เราต้องรู้ว่าสิ่งนี้จะใช้เวลานานเท่าใด หรือเราไม่สามารถทนรอผลลัพธ์ที่ยังไม่แน่นอนได้ กลยุทธ์ การท้าทายความคิดแบบควรจะต้องเร็วกว่านี้ เมื่อความคิดที่เร่งรีบเกิดขึ้น จงท้าทายมันด้วยคำถามเชิงหลักการ ความเชื่อที่ว่าสิ่งนี้ควรจะเร็วกว่านี้มาจากไหน มีหลักฐานอะไรยืนยันว่าการเติบโตควรจะเป็นเรื่องง่าย การที่เรารู้สึกรีบร้อนช่วยให้ผลลัพธ์ดีขึ้นหรือเร็วขึ้นหรือไม่ มักจะทำให้เกิดความผิดพลาดมากขึ้น ถ้าเราสามารถยอมรับความไม่แน่นอนได้ เราจะใช้พลังงานนี้ไปทำอะไรแทน เปลี่ยนพลังงานจากความกังวลไปสู่การลงมือทำอย่างมีคุณภาพ 1.3 กลยุทธ์ การเปลี่ยนไปสู่ความคิดแบบเติบโต growth mindset ความอดทนเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองต่อความสามารถ ความพยายามและเวลา Patience คือการยอมรับว่าความช้าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ Perseverance คือการยอมรับว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นแค่ขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์และแก้ไข จงตอกย้ำว่า ทักษะต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะ และความสามารถของเราไม่ได้คงที่ แต่มันกำลังเติบโต เสาหลักที่ 2 กลไกการสงบในสถานการณ์ฉุกเฉิน Emergency Calming Mechanisms เมื่อความหงุดหงิดจากการรอคอยหรือความยากลำบากกำลังจะประทุ เราต้องการเครื่องมือที่ช่วยให้เราหยุดปฏิกิริยาอัตโนมัติ และกลับคืนสู่สภาวะสงบอย่างรวดเร็ว 2.1 พลังของการหยุดชั่วคราว The power of the pause เมื่อเรารู้สึกหงุดหงิด อารมณ์มักจะเข้าควบคุมทันที การฝึกควบคุมอารมณ์คือการสร้างพื้นที่ว่าง the pause เล็กๆ ระหว่างสิ่งกระตุ้นกับปฏิกิริยาตอบสนอง กฎ 5 วินาที เมื่อมีสิ่งเร้าที่ทำให้หงุดหงิด จงฝึกที่จะไม่ตอบสนองเป็นเวลา 5 วินาที การทำเช่นนี้ช่วยให้สมองส่วนหน้า ตรรกะ มีโอกาสเข้ามาทำงาน 2.2 กลยุทธ์การหายใจแบบ 478 478 breathing technique ความหงุดหงิดเป็นสัญญาณทางสรีรวิทยา การหายใจที่เหมาะสมช่วยหลอกให้ระบบประสาทคิดว่า เราปลอดภัย ทำให้เราสงบลงทันที หายใจออกให้หมดจด หายใจเข้าช้าๆ นับ 4 กลั้นหายใจ นับ 7 หายใจออกช้าๆ นับ 8 ทำซ้ำ 3-4 ครั้ง การทำเช่นนี้จะรีเซ็ตระบบประสาท และลดอัตราการเต้นของหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2.3 กลยุทธ์การฝึกสติแบบทันที Mindful Grounding เมื่อความอดทนหมดลง จิตใจมักจะจมอยู่ในอนาคต ความกังวล หรืออดีต ความขุ่นเคือง การดึงตัวเองกลับมาสู่โลกปัจจุบันช่วยลดความรุนแรงของอารมณ์ได้ เทคนิค 5 4 3 2 1 5. มองเห็น 5 สิ่ง 4. สัมผัส 4 สิ่ง 3. ได้ยิน 3 สิ่ง 2. ได้กลิ่น 2 สิ่ง 1. ลิ้มรส 1 สิ่ง การบังคับให้สมองโฟกัสที่ประสาทสัมผัสภายนอกทำให้สมองไม่มีพื้นที่ให้กับความกังวลภายใน
2.4 กลยุทธ์การเปลี่ยนพลังงาน Energy Redirection ความหงุดหงิดคือพลังงานที่เหลือใช้ที่ต้องถูกเปลี่ยนไปสู่การกระทำที่เป็นประโยชน์ แทนที่จะระเบิดออกมา การกระทำเล็กๆ เมื่อรถติด จงใช้เวลานั้นวางแผนสิ่งที่จะทำในวันพรุ่งนี้ จดบันทึกความคิด หรือทำความสะอาดสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในรถ การเปลี่ยนไปสู่การกระทำเล็กๆ ที่มีจุดประสงค์ ช่วยลดความรู้สึกไร้พลังจากการรอคอย เสาหลักที่ 3 กลยุทธ์การฝึกความอดทนในชีวิตประจำวัน ความอดทนเป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องถูกฝึกฝนด้วยความไม่สะดวกเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน 3.1 กลยุทธ์การฝึกความอดทนเล็กๆ น้อยๆ จงจงใจเลือกความไม่สะดวกเล็กๆ น้อยๆ เพื่อฝึกความอดทนในทุกวัน การรอคอยอย่างตั้งใจ จงเลือกต่อแถวที่ยาวที่สุดในร้านกาแฟ ถ้ามีเวลา และใช้เวลานั้นในการฝึกหายใจ การชะลอการตอบสนอง ก่อนจะเช็คอีเมล ข้อความ หรือโซเชียลมีเดีย จงบังคับตัวเองให้รอ 60 วินาที การฝึกควบคุมความต้องการการตอบกลับทันทีนี้ ช่วยฝึกสมองให้มีความอดทน 3.2 กลยุทธ์การใช้การรอคอยอย่างมีสติ เปลี่ยนจากการมองว่าการรอคอยคือการสูญเสียเวลา เป็นโอกาสในการฝึกสติ การสังเกต เมื่อกำลังรอคอย จงเปลี่ยนจากการมองนาฬิกา เป็นการสังเกตสภาพแวดล้อม สังเกตแสง เงา เสียง หรือผู้คนรอบข้าง การเปลี่ยนจากการทำเป็นการเป็น ในช่วงเวลาของการรอคอย ช่วยให้เรามีความสงบมากขึ้น 3.3 การแบ่งงานใหญ่เป็นระยะเวลา Time Blocking for Endurance ความเพียรพยายามในงานยากๆ ต้องใช้ความอดทนในการทำงานซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ เทคนิค Pomodoro Commit to ทำงานที่ท้าทายเพียง 25 นาทีโดยไม่หยุดพัก ตามด้วยการพัก 5 นาที การแบ่งงานใหญ่เป็นบล็อกเล็ก ๆ ที่จัดการได้ ช่วยให้สมองไม่รู้สึกว่างานนั้นใหญ่เกินกว่าจะรับมือได้ การวางแผนความล่าช้า เมื่อเริ่มโครงการใด ๆ ก็ตาม จงตั้งงบประมาณเผื่อเวลาสำหรับความล่าช้าที่ไม่คาดคิด เช่น เพิ่ม 20%จากเวลาที่คาดการไว้ การทำเช่นนี้ทำให้สมองยอมรับว่าความล่าช้าเป็นส่วนหนึ่งของแผน ไม่ใช่ความล้มเหลว เสาหลักที่ 4 การเสริมสร้างความเพียรในระยะยาว ความอดทนที่แท้จริงคือความสามารถในการรักษาระดับความพยายามไว้ได้นานพอที่จะบรรลุเป้าหมาย 4.1 หลักการการเป็นนักวิ่งมาราธอน คนที่มีความเพียรสูงไม่ได้เร่งสปีดตั้งแต่ต้น แต่จะเน้นที่การรักษาระดับพลังงานไว้ให้สม่ำเสมอจนถึงเส้นชัย การจัดจังหวะ แทนที่จะพยายามทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ในวันเดียว จงตั้งเป้าหมายที่จะทำงานในระดับที่ยั่งยืน ซึ่งเราสามารถทำซ้ำได้ทุกวัน แม้ในวันที่เราไม่มีแรงจูงใจ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น การทำงาน 1 ชั่วโมงต่อวันอย่างสม่ำเสมอในโครงการใหญ่ มีค่ามากกว่าการทำงาน 10 ชั่วโมงในวันเดียวแล้วหยุดไป 2 สัปดาห์ 4.2 กลยุทธ์การสร้างหลักฐานแห่งความสำเร็จเล็กๆ Evidence of Small Wins ความอดทนจะถูกทำลายเมื่อเรารู้สึกว่าความพยายามของเราไร้ผล การจดบันทึกความคืบหน้าเล็กๆ น้อยๆ ช่วยยืนยันว่าเรากำลังเดินหน้าอยู่ การติดตามความคืบหน้า สร้างสมุดบันทึกหรือตารางที่ติดตามการกระทำที่เราทำไปแล้ว เช่น จำนวนครั้งที่ฝึกฝน จำนวนหนังสือที่อ่าน จำนวนวันที่ออกกำลังกาย การเฉลิมความพยายาม จงให้รางวัลตัวเองสำหรับการทำตามแผน ไม่ใช่เฉพาะเมื่อได้รับผลลัพธ์สุดท้าย เช่น เฉลิมเมื่อเราทำงานที่ยากครบ 5 ครั้งตามแผน 4.3 กลยุทธ์การเชื่อมโยงความพยายามกับความหมาย Linking effort to meaning เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบากที่ยาวนาน จงเตือนตัวเองถึงเป้าหมายที่ลึกซึ้งที่ขับเคลื่อนความพยายามนี้ การทบทวนว่าทำไม เมื่อรู้สึกอยากยอมแพ้ จงถามตัวเองว่าเหตุผลที่แท้จริงที่เราเริ่มทำสิ่งนี้คืออะไร และการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นในระยะยาวอย่างไร ความอดทนเพื่อคุณค่า การฝึกความอดทนไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคุณค่าที่เราต้องการสร้างสรรค์ เช่น ความอดทนในการเลี้ยงดูเด็ก ความเพียรในการสร้างธุรกิจเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น สรุป ความอดทนคือพลังอำนาจที่แท้จริง การเป็นคนมีความอดทนมากขึ้น คือการตัดสินใจเลือกความสงบเหนือความหงุดหงิด และเลือกความเพียรเหนือกำแพงแห่งความยากลำบากค่ะ จงตระหนักว่าความอดทนเป็นทักษะแห่งการเติบโต และเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืนทั้งหมด เริ่มต้นจากการฝึกหายใจแบบ 478 ในครั้งต่อไปที่คุณต้องรอคอยอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นท้าทายความเชื่อว่าทุกอย่างควรจะเร็วขึ้น และลงมือทำตามหลักการแบ่งงานใหญ่เป็นบล็อกเล็กๆ การฝึกฝนนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณสามารถเผชิญหน้ากับความล่าช้าของชีวิตได้อย่างสงบ และมีพลังใจที่จะเดินหน้าสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ